นายไพรพัฒโน นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าแสดงความขอบคุณต่อนายชูชาติหาญสวัสดิ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องปฏิบัติงาน ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอขอบพระคุณ พณพณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เป็นผู้ที่ผลักดันและเป็นตัวหลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ และพวกเราจะได้ ส่งจดหมายไปให้เทศบาล ทั้งประเทศพร้อมด้วยกทมและพัทยาได้รับทราบต่อไปครับ
ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้นำร่างระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินค่าบำรุงสมาคมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบในหลักการของร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินค่าบำรุงสมาคม ร่างระเบียบดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นสมาชิกของสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ในอันที่จะแก้ไขปัญหาในการเบิกจ่ายเงินบำรุงสมาคม ซึ่งที่ผ่านมาเป็นปัญหาต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานแล้ว
อยากทำให้อยากให้ถึงมือประชาชนจริงๆอยากให้ถึงผลลัพธ์สู่ประชาชนอย่างที่เราอาสาสังคมไว้ ไม่ว่าท่านหรือผมเช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมจึงมองว่าตรงนี้บางครั้งมันมีอุปสรรคอุปสรรคมันเกิดขึ้นไม่ใช่มายุคผม ยุคผมผมรู้อะไรท่านชี้ช่องชี้แนะ เอาให้ชอบด้วยกฎหมายก็จะทำ
การที่นายชูชาติหาญสวัสดิ์ได้นำร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินค่าบำรุงสมาคมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจนสำเร็จในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความจริงใจที่มีต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเป็นการสนับสนุนการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะบังเกิดประโยชน์ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอนาคตต่อไป